ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ นี่เห็นว่าลูกคอย ด้วยเสียงเพราะค่ะสวัสดีพี่น้องชาวบ้านที่ใกล้ๆสุขุสุขคนค่ะบ่ายกำลังแรงเชียร์แรงใจตลอดจนพี่น้องชาวตำบลสักนิงพี่น้องอำเภอเลิงนกทาพี่น้อง บ้านใกล้ชิดติดกันค่ะแฟนคลับแฟนเพลงที่มาจากทางไกลพ่อ มาเอาบุญบั้งไฟน้ำกันวันนี้ถือว่าเอาบุญน้ำกันเอาพี่น้องเนาะเอามาเอาให้น้ำเพื่อนเพื่อนสักคนหนึ่งขอบคุณครับผม นี่น้องเวกัสขอบคุณครับเอามาลัยจากบ้านฮัก แม่นาริตะโตเกียวมาลัยจากบ้านฮักแพรวพราวแสงทองค่ะ
คุณคุณ
จากบ้านฮักน้องแท่งปานทองบ้านฮักน้องเพลงด้วยนะคะแล้วก็พี่หนิงด้วยแล้วก็ผู้ใดอีกไม่ประสงค์ออกนาม บ้านฮักคอกซี่เออเป็นให้กำลังใจมากแล้วก็ หลายผู้หลายคนนะเดี๋ยวพูดขอบคุณหน้าเฟซบุ๊กอีกรอบนะคะพี่น้องคะเอา ถ่ายรูปให้พี่น้องเอฟซีสักก่อน อะไรลูก ไม่ยังทำไง
ไม่ยังละแม่
ไปบ้านไหนก็สิมีอยู่ผู้หนึงตรงนี้เอาเลย
เออบ้านหนึ่งมีคนหนึ่งอ่ะมันจะมวน
เอาจับมืออ่ะ
แม่
เนี่ย
เขาสิเฮ็ดหยังแม่
ปาดโห
ไม่พูดเลยอ่ะตั้งแต่ออกมา
นี่ผู้แรกกล้าปฏิเสธกูได้อีไม่ดี
นี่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 จับเราแน่แม่
อ่ะ เออมือจะได้มาหยาครับเถอะ ล่างบ่อ้วนโอ้ย
มันแม่
ของ
มันแม่มันแดงเงียวบ่
เดี๋ยวของเที่ยงก็ไม่ได้เห็นไหม
เออ
ไม่เพราะอะไรก็ไม่อยากบ่ายมือแพ้วๆเลย
เออ
ฮะแน่เอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งหน้าผากเรานี่กูหูดิ
เป็นหยัง
เป็นอย่างเราก็หัวหลัง
เออเป็นหยัง
เราบ่ายหีบ่ล้างมือ
โอ้ย เรื่องยังไงหินมาล้างมือเนี่ย
เอ้ายกหีเนี่ยเนาะ
เออ
เออยังมาแรกเลยบ่
เออ
ไปยังมายังมาแรกนี่ยกหีเนี่ยบ่ล้างมือเด้
เออ
ยังมาเศร้ามาเพิ่นตื่นยังมาเศร้ามาเพิ่นเอามือไปเสยผมเพิ่นสิ
โอ้ย หน้าผากกันแล้วเถิกขึ้น
เธอกอกเธอกอกเลย
โอ้ยสะพ่อหางเครื่องอยู่นี่แล้วหัวลานเบิด
ขอบคุณคุณตาค่ะขอบคุณค่ะ
เขาบอกมีเมีย บอก
ขอบคุณค่ะ แสดงว่าอีลุยพี่แม่นี่กับใบค่อยบ่ล้างมือ
รู้เลยหัวลานหัวแม่
โอ้ยโอ้ยอยู่ เปิดสู
เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดรถแม่บ้านเจ้าของดอกมือนี่
เฮ็ดยังไงก็เฮ็ดตัวเงินมาหาเงินบ่ได้มาเก็บเห็ด
เออ เออ ถ่ายรูปซะก่อน
อาถ่ายรูปสก่อนสิเดต้องขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพี่น้องขา รวมทั้งบุญน้ำกันนี่พี่น้องบางส่วนโอนมาทั้งบุญ
แม่
อ่าผู้ละหาร้อยกับมี่ผู้ละหนึ่งพันกับมี่แล้วก็รวมรวมกันมาประมาณ อ่าห้าพันกว่าบาท
ครับ
ที่เพิ่นรวมทั้งบุญให้วัดบันหินเหล็กไฟนะคะเดี๋ยววันนี้แพทย์ว่าสิเติมให้ให้เป็นต้นหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เออ สาธุน้ำกัน
แม่ขอบาทแม่
หรือว่า หรือว่าต่อยอด
เอา เอาบาทมาหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อบาทมาแล้ว
เอาบาทมาหลวงพ่อ
เอามาทั้งสองสามอันนะ
ยากมากพี่น้องเบิ่งกันน่ะคือว่ามาจากของแก่พุ่นน่ะ
แม่แม่อันนี้อันนี้อะไรเฉยๆแบบนี้ มาพอ
สูงเลยนะ
โอ้ยใส่อีนาขาเลยงามอ่ะ ว่าไก่แค่ไหนก็บ่กล้าออกมา
อยากขอบคุณกันเนาะ แต่ว่ายางของข้าผมกูสบายจังเลย เชิญพูด เชิญยังบอกว่าเชิญพี่น้องรวมทำบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิต เอาเอาจังซี่
เอามา
มาทำละคุณละลองยางออกมาคุณได้บอลองยางออกมาเนี่ย เออ ถอยไปบอลอ สวยเออเอา เอาผู้ละอันเด้อลูกเอาผู้ละบาท
สิไปแบบใดประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องนะแพ้วเพ้า
แต่สิย่างไปตัวขอได้อยู่เด้อ
ประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องนะครับผมรวมต่อยอดกับทางที่งานแพร่พระแสงทองของเข้าตังตนไปที่หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาท
ตั้งต้น
แม่ครับถือว่ารวมทำบุญนำบุญบังไฟในครั้งนี้นะครับลูกหลานของแม่ของขาอีพ่ออีแม่ของเข้าขอโทษขออภัยอีพ่ออีแม่รวมทำบุญนำกันกับทางวัดเด้อครับ
ค่ะ เอาน้องเต้ยน้องวินเนอร์แล้วก็น้องบูมนะสิยางลงไปหาพี่หาน้องนะผู้ใดมีปัจจัยบาทหนึ่งสอง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ